ไม่มีใครสักคนเลยจองโต๊ะซะใหญ่โตเชียว บอกว่านัดลูกค้าไว้แล้วตัวเองก็ไม่มาพ่อบ้านน้อยเล่นตลกอะไรเนี่ย
มีความสุขนะจ๊ะ
อ้าวยายหยินยายก็มาเหรอเนี่ย
เออแน่นอนอยู่แล้วยังไงก็ต้องมาน่ะเออ
อ๋อครูใหญ่ฐานครูใหญ่มาได้ยังไงคะ
เมื่อวานพอลงจากเครื่องปั๊บอาซาก็เรียกครูมาทันทีแล้วจะสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
ดีจ้ะ
เออเหอ
หวนฟงสู้เสียนเธอก็มาด้วยเหรอ
ใช่แล้วสาสาเขาซื้อตั๋วเครื่องบินให้พวกเราจากสิงคโปร์มาฮ่องกงมากินเลี้ยงมื้อดีกับเธอ
ใช่
ขอบคุณทุกคนมากๆเลย
นี่อาเหอพวกเราสี่ใบเถาซอยสุดยางไม่ได้พบกันสิบห้าปีเลยนะ
จริงด้วย
เอาละจ้ะเอาละจ้ะ
ทุกคนจะตามสบายนะคะไม่ต้องเกรงใจจะตามสบายเลยค่ะนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยนะจ๊ะเอาเลยเอาเลยเลยจ้ะนั่งเลยจ้ะ
ลูกคุณล่ะ
ก็จริงด้วยลูกๆฉันล่ะ
ไม่รู้
อ๋อ
อ่ะนั่งลงก่อนดีกว่านะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
ลูกๆของฉันล่ะหายไปไหนหมดน่ะนักวิเคราะห์พ่อบ้านน้อย
เห็นไหมเห็นไหมอะไรเนี่ย
นักวิเคราะห์ บอกมานะพังนี้ลูกยังเล่นหุ้นอีกหรือเปล่า
เปล่าครับผมไม่ได้เล่นหุ้นนานแล้วผมตั้งใจทำงานแล้วนะครับเนี่ย
แล้วคือว่าไอ้เยี่ยทำไมลูกแต่งตัวโป๊ขนาดนี้ล่ะ
นาซาบอกว่าหนูเป็นลูกเลี้ยงหนูเลยแต่งตัวโป๊โป๊
ลูกจงอาชิงพวกลูกทำอะไรกันน่ะ
แม่สุขสันต์วันเกิดครับวันนี้ผมไม่เศร้าซึมแล้วครับ
ดูดูจำได้ไหมคุณ
เอ๊ะอาซาอยู่ตรงนี้นี่อาซา
มีฉันด้วยเหรอตายละ อุ้ยแต่ดูทำดูทำได้ตาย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 แล้วเหลือช่างเหรอ โอ้ยดีดีหน่อยนะจ๊ะใช่นะ
พี่ใหญ่พวกเขาร้ายจะตายชอบว่าฉันไม่ได้ขอชอบว่าเปรียบคนอื่นปากก็ร้ายชอบดำปากเหม็นด้วยนะ
อาจารย์คนเราสำคัญจะต้องมีน้ำใจ เห็นแก่ตัวไม่ได้โดยเด็ดขาด เวลาตัดสินใจทำอะไรสำคัญจะต้องระวังอย่าทำร้ายจิตใจญาติพี่น้อง
พี่ใหญ่คือฉันเป็นคนรักญาติพี่น้องสุดๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเธอบาปกรรมล้อเลียนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โถ่เอ้ยพูดมาได้รักญาติพี่น้องแล้วดีละจะขอข้าวหัวกันหน่อยดิ พี่ใหญ่นะช่วยอะไรแกไม่ได้หรอก จะไปไหน
แม่
แม่